นะครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Black Clover Mobile กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาทำการสร้างเครื่องประดับนะครับผมเพื่อที่จะหาเครื่องประดับสวยๆงามๆกันนะฮะตอนนี้เครื่องประดับของผมเนี่ยก็คือมีค่อนข้างที่จะครบแล้วด้วยนะครับผมขาดอีกแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะฮะนี่ ของพวกโนเอลต่างๆนานานะฮะเห็นไหมเพิ่ม def เพิ่มMATK นะครับผมเนี่ยหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าแหวนเนี่ยยังไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาแหวนให้กับโนเอลด้วยแล้วก็ทางด้านของจูเลียตนะครับผมก็5ดาวตันแล้ว2ตัวนี้5ดาวตันแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่ขาดก็คือทางด้านของเครื่องประดับนะครับผมเห็นไหมเครื่องประดับโคตรไม่สวยฮะจูเลียตAATK ครับผมของเรานี่คือไม่ได้ใช้นะของเราต้องใช้ MATK นะฮะต่างหูเนี่ยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำการ random นะครับผมแต่ว่าของที่สวยๆนี่คือมันไปออกของ สายโล่หมดเลยนะครับผมนะดูดิ def 27% นะครับผม attack 300 กว่าแล้วก็มี crit damage ด้วยเนาะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาหาพร้อมกันนะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแนะนำเลยร้าน PowerPay แล้วก็ PowerGacha เนาะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเพื่อนอยากเติมตอนไหนสามารถจัดได้เลยนะฮะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มพร้อมกันเลยฮะคนดูปาบ วันนี้น่าจะผลิตได้สักประมาณ20 วงนะครับผมโดยประมาณนะฮะ สร้างเครื่องประดับไปเลยเดี๋ยวเราจะสร้างแบบ สุ่มนะครับผมว่าแรนดอมนั่นเองเพราะว่า หินเหลืองของเรามันไม่ค่อยพอนะครับผมนะเนี่ยมันใช้หินไอ้นี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะหายากช่วงนี้ นี่ผมมีอยู่5เม็ดนะครับผมชิ้นส่วนจอมเวท SSR นะฮะมันใช้ทีละ1เม็ด1เม็ดนะครับผมแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนเนาะ มันดีตรง เลือกได้นะครับผมจะเอาแหวนเอาสร้อยเอาต่างหูนะฮะของสายไหนสามารถเลือกได้เลยแต่ว่าเราจะไม่ใช้หิน SSR นะครับผมเราจะทำการ สุ่มนะฮะสุ่มทั้งหมดเลยนะฮะ ไปฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาชิ้นแรก ของพวกนี้แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม ไปฮะ ทีละ 50,000เขาดู โอ้โห เป็นสายฮิวนะครับผมนะแต่ออก ATK อันนี้ไม่ผ่านครับผมต่อ ไอของที่มันเป็นเลือดของที่มันเป็นโล่อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะ ย่อยทิ้งให้หมดเลยนะครับผมจะเน้นเฉพาะของที่มันเป็นสายโจมตีไว้นะ ชิ้นที่2ฮะโอ้โห ชิ้นที่2มาดีครับผมอันนี้คือ cri damage 4% แล้วก็ magic attack นะฮะ 315% สามารถเอาไปใส่ให้กับปู่โลตัสได้นะฮะ ออกเป็นระดับ UR นะครับผมนี่ถือว่าแจ๋วอยู่ ของสายโล่เดี๋ยวเรา รีทิ้งไปก่อนเลยนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะเปลืองพื้นที่นะครับผม ชิ้นที่3โอ้ อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ต่อครับผม ของแดงก็เริ่มที่จะล่อยหล่อแล้วนะฮะไม่ค่อยจะมีละ อันนี้ไปด้วยแล้วกัน อันนี้เป็นสาย damage นะครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ดูก่อน นี่รีไปเลย อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้อ่ะเดี๋ยวรีอันนี้ไปด้วยเลยแล้วครับผมนะ ปั๊บโอ้ยอันนี้คือยังสวยอยู่นะครับผมนะเป็นของสาย def เนาะโอ้เอาไว้ใส่ในตัวอนาคตได้อย่าง แอตตานะครับผมแอตตาร่างปีศาจนะฮะอันนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะฮะ พอไปวัดไปวาได้เนาะ ระดับ UR ออกอีกแล้วนะครับผมนะ ไปฮะชิ้นต่อไป ปึ๊บ อันนี้เน่าครับผมนะ เป็นสายฮิวแต่ว่าออกกันคิกันเลดไปหมดเลยนะฮะ ต่อครับผม บึ๊บ อันนี้กันเน่าแต่ว่ายังพอไปวัดไปวาได้อยู่นะ สายฮิวแต่ว่ามันต้องมี Magic Attack อันนี้ไม่มีนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ย่อยทิ้งแล้วกันเอาด้านล่างบ้างด้านล่างคือไม่ได้ใช้แน่นอนนะฮะ เผื่อได้ออฟสวยๆ เอามาใส่แก้ขัด ปั๊บโอ้โห อันนี้ยังได้อยู่นะคนดูนะ สาย Attacker นะครับผม ต่อ UR มีโอกาสออกแค่ 5% นะครับผมนะ อันนี้ cri damage เนาะอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ข้างล่างเป็น def นะฮะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันมันจะสวยอยู่ไง โอ้โห สายโล่นะครับผมนะ สายโล่ไม่เท่าไหร่หรอก magic attack มาทำไมวะนะ ตอนอยากได้ไม่มา ต่อฮะ เงินโกล่อยหล่อมากคนดูตอนนี้ บึ๊บ สายโล่ออกคีครับผม เดี๋ยวเอาไว้ย่อยเอาไว้รีทีหลังอันนี้เดี๋ยวรีทิ้งเลยนะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ระดับ SSR นะครับผมนะ อันนี้เป็นกัน cri rate นะครับผม ไม่ได้ใช้นะฮะ อีกสักหนึ่งทีโอ้โห นี่สาย supporter นี่หนักเลยครับผมสาย support ออกคี ใกล้ครบแล้วคนดู UR ไม่น่าจะมาแล้วเนาะเปอร์เซ็นต์ออกมันน้อยครับผม อุปกรณ์ใครเหลือแบบเหลือเยอะๆสามารถเอามาทำแบบนี้ได้นะคนดูนะถ้าเกิดว่าใครแบบ ตังเหลือแบบตังเหลือเยอะนะของผมตังล่อยหลอแล้วฮะใกล้จะหมดแล้วฮะ ออกอะไร โอ้โห อันนี้ก็ยังเน่าอยู่นะครับผม crit rate 1.5 ว่ะ โอ้โห ไม่สวยไม่สวยไม่สวย บึ๊บโอ้โห ต่อฮะ ประมาณ20กว่าชิ้นได้นะอุ้ยมาแล้วคนดูเป็นหูสร้อยครับผมสร้อยUR เนาะ เพิ่มทางด้านของ def damage นะครับผมเฮ้ย def เปอร์เซ็นต์นะฮะ def เปอร์เซ็นต์นะ 13.8 นะครับผมถือว่าโอเคอยู่โอกาส 5% ก็ยังออกอยู่นะคนดูนะนึกว่าจะไม่ออกซะแล้วนะครับผม โอ้โหอันนี้เน่าฮะ ไม่ต้องสืบเลย ถ้าได้ของสาย Attacker เนาะเป็นต่างหูหรืออะไรอย่างเงี้ย แหวนหรือว่าต่างหูนะผมที่มันเป็นMATK เนี่ยผมจะเอาไปเปลี่ยนให้จูเลียสนะครับผมจูเลียสมีเน่าอยู่อันหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ โอ้ยของจะหมดแล้วคนดู เดี๋ยวเอาเป็นชิ้นนี้ไปเลยก็แล้วกันนะไม่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้ ใส่ไปเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปลุ้นออฟก่อนนะคนดูนะอันนี้ไม่ได้ใช้ฮะ ไปเลย อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้โอเคฮะ โอ้โห แดงล้วนๆยังเน่าเลยคนดูคิดดูดิ attack อันนี้เดี๋ยวผมจะไปลุ้นออฟก่อนนะฮะไออันที่เป็นบวก4เนี่ยผมจะย่อยไปเลยแล้วกันนะฮะ ไม่น่าจะได้ใช้ละ ของบวก8นี่คือผม เอาไปบวกสุ่มออฟเฉยๆนะมันก็เลยบวก8นะครับผมจริงๆ status ด้านในนี่คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ย่อยไปเลยก็แล้วกันนะฮะ โอ้โห สาย Attacker นะครับผมแต่เป็น สร้อยนะฮะสร้อย Defense นะครับผม ไม่โอเคอันนี้ไม่ work เลยเดี๋ยวลองเป็น ทิ้งท้ายนะครับผมทิ้งท้ายด้วยอันนี้ก็แล้วกันคนดู ทิ้งท้ายด้วยอันนี้ก็แล้วกัน เน่าก็จบนะครับผม ไม่เน่าก็ถือว่าเป็นดวงของเราไป ขอให้ติด LR สักอันเถอะ ไปฮะ โอ้โห คนดู สร้อยอ่ะโอเค ระดับ UR แต่ A ไม่ work ว่ะไหนๆก็ไหนๆละจัดอีกสักอันแล้วกันนะครับผม นี่ไงหัวร้อนซะแล้วไง อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็แล้วกัน ไปเขาดูลุยเดี๋ยวเอานี้ออกดีกว่า อันนี้น่าจะ ได้ใช้อยู่ นี่บวก10ไปแล้ว เดี๋ยวนะ อันที่ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็แล้วกัน อันไหนก็ เหลืออยู่นะครับผม กระทงคาถา อ่ะสร้อยไป โอ้โหมาแล้วครับคนดูดูดิ โอ้ยสวยอันนี้สวยอันนี้สวยเลยปิดฉากสวยอยู่นะครับผม เป็น ของสาย supporter เนาะเป็นของสาย supporter นะครับผม สาย supporter ระดับ LR นะครับผมด้านล่างเป็น Magic Attack นะครับอันนี้ถือว่ายังโอเคเนาะ ยังรอดอยู่นะฮะแต่อันอื่นๆนี่ก็คือเน่าหมดเลยนะครับผมมีแค่ไม่กี่อันที่สามารถใช้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะสะสมแล้วก็เดี๋ยวจะมาลุ้นให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันเนาะส่วนใครที่อยากจะไปสุ่มหาออฟนะครับผมแบบผมเนี่ยก็ลองไปทำกันดูนะเผื่อได้ออฟสวยๆดีๆเนาะจะได้เอามาใช้นะฮะเพราะว่า เครื่องประดับระดับ LR นี่แม่งหาโคตรยากนะครับผมในตัวของผมนี่มีอยู่2ชิ้นอยู่เลยนะฮะเล่นมาจนเลเวลจะ27 28แล้วเลเวลตัวละครนะของไม่ค่อยออกเลยครับผม ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกฝากด้วยละกันเนาะร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดไปกราบขอประทานอภัยทุกคนทุกท่านด้วยกันละกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม